ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน ตาทองจะมาเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาทางงัดหน่อไม้ครับพี่น้อง
<laughs>
ไปเฮ็ดซุปหน่อไม้
ไปทางใดก็บ่ได้ก็ <laughs> หา นี่ข้างสาคือเก่าเลยจ้าหมองเก่าเลยจ้ามัน อันนี้หลายโพดแหมพี่น้องเออมันออกหลายซับให้หมดเลยมื้อนี้ เด้อจ้า ตาทองจะไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ โอ้ อันนี้
ทางงัดบ่
งัดทางงัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้กับมึงย่านสูงเนาะพี่น้องย่านแก่ มาเด้อมาเอาในยายเด้อแฟนคลับทุกคนเอ้ย นี่ช่วงนี้ก็หน่อไม้เลยเนาะจ้าเนาะหน่อไม้กับเห็ดเลยเนาะจ้าเนาะ เห็ดยายก็ไปไม่ได้ไม่มีเรือบินขี่
เออไปนอนเขาไปทางไหน
อ๋อไงเข้าไป เอือบปลาแล้ว พี่น้องเด้อ
เอ
อืม
อทางงัดดีคักเลยพี่น้อง
เอา เสียมจิเนาะเสียมเถาเสียม
บ่มันสิถอดออกได้บ่
เออเอาปาดออกเบิ่งปาดปาดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอื้อ เหลือซุปแล้วก็สิ
นั่น
ตำกะปิกิน ตาทองล่ำคนเดียวเลย เออง่ายง่าย
ง่ายแท้
แล้ว
ฟัน
ป้าพ่อใหญ่บอน เสียมเป็นหยังใส่ดีอึบ อุ้ย งัดทางงัดงัดทางงัด
งัดงัดแดกแดก
<laughs> งัดเข้าไปเจ้า
งัด
บอกว่าเออน่ะ มาเด้อพี่น้องมาเอาในยายเด้อ วางลง อืม เบิ่งสิล่ะแกหมดเนาะเถา
เลือนอนนี่
เอาให้มันหมดเอาหมดเลยเด้อเถาเอาหมดเลย โอ้ สูงโพดก็เอานะเอื้อเอาหมดเลยเถา
เต็มเลยว่ะ
<laughs> นี่ก็สูง ซับเถาซับเอางัดทางงัดเบิ่งเถา
งัดแล้วเด้อพี่น้อง เซ
งัดทางงัด
เป็นเช
งัดทางงัด
จังเช
<laughs> งัดทั้งงัดเลยโอ้ มาเด้อพี่น้องมาเอาในยายเด้อ ข้างเฮือน
งัดดีแท้เลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเฮือนนี่แหละจ้า จะได้กะ
ตัวนี้
เบิ่งยายไปเรื่อยๆยายสับหน่อไม้กับตา เอาให้หมดเลย เอาไว้เดี๋ยวมันจะแก่หน่อไม้เอาเลยหมดเลย ดุดเข้าไปผู้เดียวหนึ่ง
เห็นหมดนั่นล่ะ
เอือเอือนะก็เอา ดุดเข้าไปเอาเอือ งัดทางงัด งัดทางงัด เอือนะ เย้ยได้หลายพี่น้องเอ้ย มามามาเอากับยายเด้อหมดทุกคนเด้อยายจะเอาไป อิหยังเท้า
ไปซับต้มก่อนพี่น้องแล้วก็สิได้ซุป
ตาเท้าเก็บใส่กระตาเออ
ยายเราสิไปต้มปอกแล้ววะ เฮ็ดคนเดียวแล้วแล้ววะ
เฮ็ดตัว บ่เฮ็ดก็แก่ถิ่มแก่ทุมเนาะพี่น้องเนาะ ยายไปทางไหนบ่ได้ก็เฮ็ดตัวเท้า เฮ็ดหน่อไม้ เอาไปเผาบ่
โอ้ยเผาจังได
เผาแล้วก็เสียนบ่ก็ไม่นี่เขาก็เฮ็ดคืออันนี้เด้คือกันเนาะตัวนี้สิจักเด้อพี่น้องเด้อ
คือกันเผาคือกัน จักเอา
มาสามาแล้วก็สิมาปอก
นี่ก็ดำดำ
สวัสดีจ้า ยายจะมาปอกซอยตะทองเด้อ ทำซอยกันมาหลาย จ้า ปอกเขาปอก เอ้ย ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมาที่แจ้ค่ะ
บ่เอาฝนเอาหยังมาเลย
กรุงเทพก็ตก ดูเอาเถอะ กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะเอามาในฝนทางกรุงเทพ ทั้งเมืองนอกเมืองหน้า
งามกับงามเขา
ยายปอกแล้วแล้ว ยายก็สิมาจักเด้อจ้ะยายสิมางัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิ จัก <laughs> นี่ จักไปชุบ <laughs> แต่ทองไปดังไฟ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันยาว ยายปอกแล้วตัวนี้ยายจะเอาไปต้ม ถ้าแจ่วกับปีเด้อจ้าแต่ตัวนี้ยายสิ เอาไปต้มคือกันตัวจากนี่จะเอาไปต้มซุปเด้อจ้าเด้อนี่จ้า มันหลายโพด ก็เลยเฮ็ดสองอย่าง เฮ็ดต้มไว้ ตัวนี้ต้มไว้ถ้ากินกับกะปิตัวนี้สิซุป มื้อนี้เด้อจ้าเด้อ ต้ม ไปต้มเด้อจ้าไป ต้มไว้จึงจะจะค่อยจะได้ซุป
ต้มเนาะ
จำได้หน้า ใส่ อืม เอายานาง เดี๋ยวเดี๋ยวเออยานางเด้อพี่น้องเออ ตำแล้วก็สิใส่ เอาเอามาเท ตำแล้วก็ เออ ใส่แล้ว เทลง
ต้มเด้อพี่น้อง
บัดนี้ เอาไปต้มให้ย่านางมันสุกเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ เอาโทรพีมาต้มย่านางให้มันสุก เด้อจ้า หอมหยังแน่ๆเท่านั้น
หอมผักบัว หอมแดงไหมเราหอมเป้ ผักซี่เท่านั้นล่ะพี่น้อง
เฮ็ดซอยใหญ่ๆกว่านี้นี่เท่าเอาใหญ่ๆ เอา เอาซอยล่ะพี่น้องซอยหอมใส่ซุป บ่ <laughs> บ่น้ำน้ำลายใหญ่จะเจ้าขนาดบ่ทันเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ว้าวแต่ของเงาๆเว้ย
ขนาดบ่ทันเฮ็ดขนาดบ่ทันซุปซอยหอมซื่อๆก็น้ำ น้ำได้ใหญ่ล่ะอยากแห้งที่ละเท้า น้องบัดนี้เจ้าน้ำปลาแดกใส่
ใส่น้ำปลาร้าก่อนเด้อพี่น้อง
อืมใส่น้ำปลาร้า จังสิเอาไปซุปเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง
ต้มน้ำปลาแดกให้สุก รวมกันด้วย คันเขาเฮ็ดขายเขาบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกเขาต้มจังนี้ซื่อๆเด้อจ้ะ เขาก็จะคอยเอาไปใส่ตอนเขาสุกแต่ตัวนี้ตาทองเฮ็ดแบบ กินเลย
เฮ็ดแบบแซ่บๆ
เฮ็ดแบบแซ่บๆ
แซ่บหอมๆ
คันเขาเฮ็ดขายนี่เขาไปเขาต้มแต่ อันนี้ซื่อๆได้เฒ่า เขาต้มแต่แต่หน่อไม้กับยะนางสุกแล้วเขาก็เอาไปตั้งใส่
เขาไป
โหลไว้เออ
ถูใส่ถูเลยมันเย็น
เออใส่ให้มันเย็นแล้วเขาก็จะค่อยสุบ จะค่อยเขาใส่น้ำปลาร้าตอนเขาตำ ตัวนี้ตาใส่เลยสุกๆแซ่บๆหอมเลยพี่น้องหอมเลย
สิปรุงเครื่องเลยบ่พี่น้องสิให้กินเลยก้อยก้อยข้าวหม้อฮ้อนๆนะครับเลย
พี่น้องเลย อุ้ยน่ากินแหละเด้อพี่น้องหอมห่วยๆล่ะขนาดว่าถ้าได้ซุปเด้อพี่น้องนี่
ว่างเราต้องให้มันเย็นก่อนเลยพี่น้อง จะสิเฮ็ดได้
สุกสุกแล้วเด้อพี่น้องสิเทให้เย็นก่อนบัดนี้
สูตรเจ้าของเด้อพี่น้อง
<laughs> เออ คั่วงาเด้อจ้าใส่งา ใส่งาซุปใส่งาเด้อ ยายบ่ใส่บักถั่วดินยายสิใส่งา
อืม
อ้าง
อะไร
ซุปสิแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บฝีมือยายทองนี่แซ่บ
เจ้าเบิ่งในหม้องใดเจ้าสิมาซุป
โอ้ยเบิ่งนำโทรศัพท์ไปเถอะล่ะ เบิ่งเขาเฮ็ดเขาหยังไป
อืม
บ่เบิ่งนำโทรศัพท์ก็เบิ่งนำพี่น้องเฮ็ดนี่
ซุปให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเขาทำยังไง ยายกับยายกับยายกับตา ใส่งาด้วยถ้าบ่มีงา ใส่บักถั่วดินเด้อจ้าเขาว่าเจ้ามันแซ่บเฮ็ดกินเอง ตำงา เจ้ามันสิหอมตาทองว่าสิโห้ยเลยยายบ่ให้โห้ย เอาหน่อไม้
ลงตั้มซุปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่หมดเทื่อเดียวเลยบ่เฒ่า
เดียวลงไปเลย พริก
พริกใส่เด้อพี่น้อง
พริก
สองช้อนโต๊ะ
แล้วอ่ะ อ่า ลงไป
สามช้อนเด้อพี่น้อง
เออใส่มันหอมๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
บาดนี้
ใส่งาลงไป
ใส่ในง่าเด้อพี่น้อง
ใส่หมดเลยเถอะ
ใส่หมดดัวก็สิค่อยคุยก่อนนะครับ
เออ เออ เออเอาตำก่อนตำก่อนยั่วยั่วก่อน
ยั่วก่อนพี่น้อง
ยั่วก่อน เอาก็เอาหนึ่งหนึ่งเห็นไหม
เออเดี๋ยวก่อนคนก่อน สิยั่วให้ดอก บัดที่นี่
ซุปหน่อไม้อุ้ยหอมเด้พี่น้อง ยั่วยั่วเลย อุ้ยหอมจะง่ากระแสบ ใส่ลงไป นัวแล้วคน เอาใส่หอมตัวนี้นัวลงแล้วหอมแดง
ใส่เลยใส่หมดเลยบัดนี้ บัดนี้บ่ตำได้อพี่น้อง สิคนเอา
ตำให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยเอาหอมคน โอ้ยหอมดิ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ซุปหน่อไม้
สูตรตาทองเด้อพี่น้องยายทองเด้อนี่
ใส่ลงไปอืม
จังหน่อย
ได้บ่ กินยากกับซีมแซ่บ พี่น้องแซ่บ
ยันบ่ทั่ว
บ่ต้องตอตอกตั้มบ่ตอกบ่ตอกตอกตั้มเอาสากออก
ก็เอาสากออกตัวกับหยวกน้ำข้างหนึ่ง
คนคน คนมาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อคนละถ้วย อุ้ยน่าแซ่บ
อุ้ย เสียดายตัวหนอตอนหอมตัวนั้นดิ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นแล้วแหละพี่น้อง
อืม เนี่ย เข้มข้นเด้พี่น้อง มามาเอาถ้วยมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเด้อลูกเด้อหลานเด้อแฟนคลับทุกคน มากินกับยายเด้อ สิซีมเด้อพี่น้องเอาเลย
ซีมแล้วเด้อพี่น้อง
อืม อืม
เยี่ยมเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อเจยมาเด้อพี่น้องมาทุกคนแฟนคลับทุกคนมามามา ซุปหน่อไม้ อยากแซ่บกะมีปลาถอกปลาทู่ใส่ก็ดีคือกันตัวนี้ยายใส่แต่ปลาแดกเด้อจ้า
โอ้ยแสบอีหลี
ตักเลยเท่าตักเลย
โอ้ยแล้วเด้อพี่น้อง
ยายสิกินข้าวเด้อจ้าเด้อกินกับข้าว ตัวนี้ก็ของยายคูณเอามาผากเด้อจ้า อีหยังเขาอื่นใส่กรอกเด้อจ้าเด้อสิกินข้าว จ้า ตักไว้แล้ว กินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กับซุป
กับซุปพังงัดเขาว่า ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง
กับห่อต้มกับหยังแหนม
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอะไร
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินกับยายเด้อ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ผักแก้วซุปก็ได้ได้เท่านี้
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
เบิ่ง ยายสิลองซิมของตาทองเฮ็ดเบิ่ง ยายเจ็บขาอยู่หายายอยากยายสิกินมันก่อนจะค่ำ อืม อืม แซ่บไปเรื่อยๆพี่น้อง แซ่บแซ่บ
แซ่บ จะได้ประแสบ
มามามา มาเลยพี่น้องมาเลย
อืม
ครับ
ต้มยำตีนไก่มันเต็มขึ้นพี่น้อง
นี่ต้มยำตีนไก่ ขึ้น แต่มันจะต้องกิน
ใจเลยเป็นคนอยู่แซ่บแซ่บ
มาเด้อแซ่บครับทุกคน มากินมันอยากไม่ได้ทุกคนทุกคนมาทุกคน
มากินกับยายกับตาเด้อพี่น้อง กินซุปหน่อไม้ได้เจ้ย
มามา มาเร็วมาเร็ว กินมานะ
หน่อไม้ฝรั่งกะสิซุปก็สิตัดยาวๆแหม
นะเจอบ่ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ติ
ใส่อันนั้น
นั่นพี่น้องเอามาผาก อืมพี่น้องเอาบ่เงาะ
บัก
กับ
ลำไย
หยังกับลำไยยายคูณเอ้ยเอามาผากดิอืมกับแหนม
กับแหนม
ให้ร่ำให้รวยเด้อ อายุมันควรยืนเด้อยายคูณน้องสาวยุงเทพเอาของมาผาก เด้อจ้าเด้อ
อ่า เราจะไปอันไหนเว้ย
เอามาผากไว้ให้น้องนั่น มายายกินข้าวต่อก่อนบัดนี้ แซ่บเด้อพี่น้อง ยายคืออ่างให้เพียงแค่นี้เด้อ ก็ชอบคลิปหน่อไม้ยายคลิปซุปหน่อไม้ ยาย กำงัดกำงัด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเลยจ้ากดตะไคร้นำให้กำลังใจให้ยายแหน่ยายจะได้เฮ็ดคลิป ยายจะได้มีแห้งเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเด้อจ้าเด้อ รักนะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีจ้า บ๊ายบาย